กราบสวัสดีท่านที่กำลังรับชมคลิปทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ Jakree Channel นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บูธเด่น ห้า มอเตอร์ทวินโดม ณ งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชประจำปี หกห้า นี้นะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับได้ถ่ายคลิปนะครับ เปรียบเทียบระหว่างรุ่น Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ Husky สองร้อย นะครับ ว่าขนาดของตัวรถเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนนะครับ ก็ตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะครับ ตัว Husky นี่คือบอกได้เลยว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แต่ตัวเนี่ยครับมุมนี้จะชัดเลยนะครับ นี่ตัว Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูเล็กไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับนำโปรดีๆมาบอกต่อลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจซื้อรถ Husky สองร้อย หรือว่า Thunder หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ลูกค้าที่จองภายในงานนะครับลดสูงสุดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ก็คือลูกค้ามัดจำมาเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเท่านั้นเลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สมมุติตัว Husky สองร้อย ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ลูกค้ามัดจำเข้ามา สองพันห้าร้อย บาท ก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ ซื้อในราคาเพียง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วได้เห็นคลิปนี้นะครับ ระยะเวลานะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ผมสามารถแจ้ง Jakree ได้เลยนะครับ Jakree สามารถ โยกโปรให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดึงโปรภายในงานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้าท่านใดว่างนะครับ สามารถแวะมาเชิญชมนะครับ ที่บูธกิจกรรมเด่นห้า มอเตอร์ทวินโดรมนะครับ ที่งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชปี หกห้า นี้ได้เลยนะครับผม ทางบูธเองก็จะเปิดให้ชมได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับ ไปจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับภายในงานนะครับ ก็จะพบกับกิจกรรมดีๆมากมายนะครับสำหรับท่านใดที่จองรถภายในงานนะครับ รถสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่พอนะครับ มีสิทธิ์จับของรางวัลมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ